สวัสดีครับ ผมณัฐชนนท์นะครับ บ้านและที่ดินทำเลดี ซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยสำหรับวันนี้ครับผมอยู่ในสวนลำไยครับ ซึ่งเป็นสวนลำไยพันธุ์พวงทองนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นต้นใหญ่ๆ ซึ่งพร้อมที่จะเก็บผลผลิตแล้วนะครับ อายุของแต่ละต้นเนี่ยก็ประมาณราวๆเก้าปีกว่าๆ ซึ่งต้องบอกว่าลำไยเนี่ยอายุรอบของเขานะครับ จะอยู่ที่ประมาณราวๆเจ็ดเดือน ก็จะเก็บได้ครั้งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ตรงเนี้ยมีประมาณร้อยกว่าต้น ปีที่แล้วเจ้าของเพิ่งจะเก็บไปได้อยู่ราวประมาณ แปด ตัน เขาบอกว่ารายได้นะครับ สูงสุดที่เขาเคยได้เนี่ยก็อยู่ราวประมาณ สามแสน ซึ่งสวนลำไยนี้นะครับ อายุ เก้า ปีพันพวงทองมีร้อยกว่าต้นนะครับ จะอยู่บนพื้นที่ สาม ไร่กับอีก สี่สิบสี่ ตารางวานะครับ โดยที่แปลงนี้ครับผมพื้นที่ สาม ไร่ สี่สิบสี่ ตารางวาเนี่ยต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยสวยเลยทีเดียว เพราะว่าเขาจะมีถนนตัดผ่านเป็นถนนคอนกรีตนะครับที่อยู่ในชุมชนหน้ากว้างก็ได้เป็นร้อยเมตรเลยทีเดียว แล้วก็แปลงเนี่ยครับก็ยังคงอยู่ในชุมชนด้วยนะครับ แล้วก็ใกล้กับถนนทางหลวงชนบท แล้วก็สำหรับในแปลงนี้นะครับเขาก็จะเว้นระยะห่างของต้นแต่ละต้นเอาไว้เนี่ยอยู่ราวประมาณ หก เมตรนะครับ เวลาที่ลูกออกมาเนี่ยก็จะดกมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการค้ำต้นเอาไว้ เพราะว่ารองรับเวลาที่ลูกออกมานะครับ จะได้ย้อยลงมาสวยๆแล้วกิ่งไม่ต้องเตี้ยเลี่ยดินด้วยนะครับ ในแปลงเนี่ยต้องบอกว่าเขาเดินระบบน้ำมาไว้แล้ว ระบบน้ำเดิมเนี่ยเจ้าของเขาเนี่ยเขาต่อมาจากสระของน้องสาวนะครับผม แล้วก็ใช้เดินระบบถ้าเกิดว่าใครที่มาทำใหม่เนี่ยสามารถที่จะใช้ระบบตรงนี้ได้ แต่ตัวน้ำเนี่ยอาจจะต้องเจาะบาดาลเอา เพราะว่าตอนนี้เขาใช้ในบ่อของน้องสาวใช่ไหมครับ ด้วยความที่ว่าเป็นญาติกันเนี่ยมันก็สะดวกสบายอยู่แล้ว แต่การเจาะเนี่ยต้องบอกว่าที่แถวเนี่ยเจาะตื้นมากเลย เจาะไปแค่ประมาณราวๆสี่สิบเมตรก็น่าจะเจอแล้ว ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณราวๆ สามหมื่น สี่หมื่น ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับผม แล้วก็ในแปลงนี้ครับต้องบอกว่าในเรื่องของดินนะครับ เป็นดินที่สวยงามมาก คือ ดินของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของดินร่วนดำนะครับ ยิ่งด้วยความที่ว่าเขาได้พวกพืชที่เวลาที่ใบไม้ครับมันหล่นลงมาเนี่ยได้เป็นปุ๋ยต่อเนี่ยครับดินพวกนี้ก็จะยิ่งร่วนมากขึ้นนะครับต้องบอกว่าดีเลยในแปลงเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเสริมต่อนะครับนอกจาก ลำไยเนี่ยคุณยังสามารถที่จะเสริมต่อได้บ้างอีกนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเช่นอันเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นมะกรูดเอาไว้นะครับซึ่งมะกรูดเนี่ยเขาจะปลูกแซมเป็นแต่ละจุดแต่จุดบางทีบางจุดเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นพวกกล้วยหรือว่าเป็นพวกมะพร้าวนะครับก็สามารถที่จะมีพื้นที่ปลูกสร้างบ้านได้ด้วยนะครับสำหรับในพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจ้าของเขาเปิดพื้นที่เล็กๆเอาไว้สำหรับที่จะใช้ปลูกบ้านนะครับในแปลงนี้นะครับเรื่องของเอกสารสิทธิ์เนี่ยจะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับแล้วก็รูปของแปลงเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ายาวนะครับโดยที่จะมีรูปมนโค้งอยู่นิดนึงโดยที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ายาวเนี่ยข้อได้เปรียบของเขาก็คือว่าด้านที่ยาวเนี่ยคือด้านที่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับผมซึ่งทางด้านเนี่ยจะเป็นทางด้านฝั่งทิศตะวันออกด้วยอ่าเรื่องของที่ของทางของฮวงจุ้ยเนี่ยดีมากด้านหน้ากว้างของรูปแปลงเนี่ยติดกับถนนคอนกรีตเนี่ยกว้างถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับแล้วก็ความลึกนะครับของแปลงเนี่ยอยู่ราวประมาณสี่สิบเมตรครับสามไร่กับอีกสี่สิบสี่ตารางวานะครับพร้อมต้นลำไยเป็นร้อยต้นนะครับอายุเก้าปีราคาไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น คนที่สนใจเนี่ยอยากให้ลองเข้ามาชมกันกับที่ดินแปลงนี้แล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าของเราอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็หน้ากว้างเป็นร้อยกว่าเมตรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อดีของเขามากๆเลยนะครับเพราะว่าเราได้ถนนเนี่ยเกือบสองด้านเลยทีเดียวนะครับมันจะวนตีอ้อมโค้งมาทางด้านนี้อีกนิดนึงตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับอย่างที่เห็นเลยอย่างที่บอกครับว่า สวนลำไยตรงเนี้ยอยู่ในเขตของชุมชนเพราะฉะนั้นคนที่ ตัวเองเป็นคนต่างจังหวัดมาแล้วกลัวจะไปอยู่ในสถานที่เปลี่ยวกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนบ้านที่นี่หายห่วงได้ครับเพราะว่าละแวกแถวๆเนี้ยมีเป็นร้อยหลังคาเรือนนะครับแล้วเส้นทางตรงเนี้ยเราขับไปแค่สามร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยก็ถึงเส้นถนนทางหลวงชนบทสี่ศูนย์สามหกแล้วนะครับผม ทางด้านเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับตรงด้านนี้ก็จะมีบ้านอีกหลายหลังคาเรือนเป็นลักษณะของบ้านสวนนะครับส่วนอันเนี้ยเขากำลังปรับภูมิทัศน์อยู่นะครับซึ่งเขาปลูกทำสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับในแปลงเนี่ยตอนเนี้ยเขายังเหลือพื้นที่ที่เตรียมตัวจะลงอย่างอื่นต่อแล้วก็ข้างๆเนี่ยลงกล้วยเอาไว้เยอะลงมะพร้าวแล้วก็ลงสวนลำไยต่อด้วยความว่าที่ตรงนี้นะครับดินดีน้ำก็ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับผมอยากจะได้นำนำเสนอนะครับว่าแปลงเนี้ยมันมีความเหมาะสมในการที่อยากจะทำสวนนะครับเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงอยากจะปรับเป็นสวนแบบปลูกแบบผสมผสานก็ได้เลยนะครับตรงนี้ที่ผม เดินอยู่นะครับคือถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงของเรานะครับถนนคอนกรีตนะครับตรงเนี้ยต้องบอกว่าถนนทางสาธารณะทั้งหมดเนี่ยมีความกว้างอยู่หกเมตรแต่ด้วยความที่ว่ามีหลายทางข้างละประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็จะมีถนนเนี่ยอยู่ที่พื้นผิวคอนกรีตสี่เมตรนะครับเพราะฉะนั้นในการเดินทางเนี่ยก็จะสะดวกสบาย ด้านหน้าทางด้านนี้มีสายไฟฟ้ามานะครับสายไฟฟ้าตรงด้านนี้นะครับเขาก็จะมีไฟสว่างสองทางนะครับเป็นระยะระยะมานะครับผมผมเห็นมีคู่สายอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของความใกล้ไกลนะครับนอกจากเราจะใกล้กับถนนทางหลวงชนบทเพียงแค่สามร้อยห้าสิบเมตรแล้วนะครับเรายังคงใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเพียงแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้นแล้วก็ใกล้กับวัดเกาะตาพุดนะครับหรือว่าวัดศรีมฤคทายวันนะครับ เพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังคงใกล้กับแยกบางแพนะครับแยกบางแพเข้ามาจนถึงที่ดินแปลงนี้ครับเพียงแค่ยี่สิบห้ากิโลเมตรแล้วก็จากกรุงเทพนะครับผมว่าที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่เก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นฝั่งตรงข้ามของแปลงเรานี่เลยบ้านหลังนี้คือเด่นมากนะครับทั้งเรื่องกำแพงประตูรั้วข้างในปลูกบ้านหลังใหญ่โตน่าจะประมาณราวๆสักหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรได้อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านเป็นชาวกรุงเทพที่มาอยู่ละแวกแถวนี้แถวเนี้ยมีคนกรุงเทพเข้ามาอยู่นะครับก็หลายคนอยู่นะครับอ่ะทีนี้เรากลับมาดูแปลงของเรากันละที่ผมพูดเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่า ยังคงมีพื้นที่ที่สามารถปลูกสร้างบ้านได้ก็คือทางด้านตรงนี้ครับตรงด้านเนี่ยจะมีพื้นที่นะครับที่อยู่ราวประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ตารางวา ถ้าเกิดว่าเราอยากสร้างบ้านสวนเล็กๆอยู่ในนี้นะครับสามารถทำได้เลยหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเนี่ยสบายๆมากนะครับเป็นพื้นที่เก็บเกี่ยวโรงเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ได้ด้วยนะครับหรือใครอยากจะได้พื้นที่ที่มากกว่านี้อาจจะรื้อลำไยออกสักประมาณ สี่ห้า ต้นก็สามารถที่จะขยายตัวบ้านได้นะครับตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านข้างเคียงอีกนะครับเพราะฉะนั้นครับคนที่สนใจนะครับสวนลำไยแปลงนี้ที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเนื้อที่สามไร่สิบสี่ตารางวาติดถนนคอนกรีตนะครับหน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรต้องเน้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นข้อดีของเขาจริงๆน้ำประปาไฟฟ้าผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟสว่างสองทางแบบนี้นะครับผลผลิตก็พร้อมเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับโทรหาผมณัชนนท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม ครับหรือว่าจะติดต่อได้ที่เบอร์ทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับตามเบอร์โชว์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้แล้วก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับนอกจากนี้นะครับถ้าตอนนี้ท่านมีโทรศัพท์สองเครื่องหรือว่าดูจากหน้าจอทีวีหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาเข้าไปที่หน้าไลน์กดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ทีมงานขึ้น คิว อาร์ Code ให้แล้วนะครับสแกนตอนนี้เป็นเพื่อนกันมาทักทายสอบถามพูดคุยนะครับหรืออยากจะปรึกษาเรื่องอื่นๆนะครับไม่เกี่ยวกับที่ดินที่อยู่ในมือของ ช่องทำเลดีก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับท้ายที่สุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ฝากส่งไปให้ถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากจะได้ที่ดินในลักษณะเป็นสวนนะครับสำหรับผมณัฐชนนท์และทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย